พื่อนวันนี้เราจะไปที่ วัดตุ้งเกวียนกันนะครับ สตาร์ทที่หงสิงห์ แล้วเราลองไปดูกันนะครับว่า เราจะไปถึงตรงนู้นเวลาประมาณกี่โมง ตอนนี้เวลาประมาณ6:30นะครับ เราลองไปดูซิว่าเราจะปั่นไปถึงวัดตุ้งเกวียนเนี่ยต้องใช้เวลา กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่นู่นเลยครับ
ขณะนี้นะครับเรากำลังปั่นผ่านแยก พืชสวนโลกนะครับ เลี้ยวขวาไปพืชสวนโลกวัด พระธาตุดอยคำนะครับ แต่เราจะตรงไปนะครับ เราจะตรงไปวัดตุ้งเกวียน ซึ่งวัดตุ้งเกวียนห่างจากที่นี่ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ
ที่เขาก็ปั่นผ่านแยกพืชสวนโลกมาแล้วนะครับ ที่ปั่นที่คลอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองชลประทานนะครับเลยแยกพืชสวนโลกมาละ แถมแยกหนึ่งก็จะเป็นแยก วัดตุ้งเกวียนนะครับก็แยกอย่างแยกหนองควายอย่างเงี้ยเนาะ ระหว่างปั่นนะนี่นะครับ ก็เจอฝนเป็นระยะระยะนะครับ แล้วข้างหน้าปุ่นเนี่ย นะครับ มันจะมีฝนเนาะ แต่ว่าเป็นอย่างครับเราเตรียมเสื้อกันฝนมาพร้อมแล้ว ตกอย่างใดเราก็จะไปให้ถึง วัดตุ้งเกวียนเอาบรรยากาศ วัดตุ้งเกวียนยามเช้าเรามาฝากเพื่อนๆให้ได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ ขี่เข้ามาในซอยของวัดตุ้งเกวียนแล้วนะครับ อันนี้เลี้ยวเข้ามาในซอยเล็กๆ ก่อนถึงวัดตุ้งเกวียนประมาณสัก 50 เมตรนะครับ ระหว่างบันทึกเสียงนี้ก็มีเด็กๆเข้ามากวนด้วยครับ เด็กชายองตองเข้ามากวนด้วยนะ วันนี้เราก็มาถึงปาก ทางไม่ใช่ปากทางประตูวัดนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ใน บริเวณวัดตุ้งเกวียนแล้วนะครับ วันนั้นเรามาเนี่ย ประตูปิดเรามาค่ำไปนะครับตอนนี้เรามาแต่เช้าเลยเขาก็มีกิจกรรม งานวัดอะไรกันด้วยนะครับมีชาวบ้านมาช่วยกันกวาดลานวัดนะครับวัดทุ่งเกวียนที่เนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ น้องตองเคยไปเที่ยวไหมครับ
ไม่เคยอยาก reset ใหม่อ่ะ
ยังลุงบันทึกเสียงให้เพื่อนๆของลุงได้ดูก่อนอันนี้เราก็ปั่นจักรยานเข้ามานะครับเข้ามาในบริเวณอันนี้ตรงบริเวณหน้าวัดแล้วนะครับ ตรงขวามือก็เป็นวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นะครับเรารถมาจอดละจักรยานมาจอดเสร็จแล้วเราก็เดินตาม ชาวบ้านเข้าไปกันเพราะตอนนี้เขากำลังเตรียมงานอยู่ครับอองตองเตรียมงานเพื่อจะจัด ประเพณียี่เป็งนะครับยี่เป็งรำลึกอันนี้มีแมวด้วยนะวัดนี้มีทรายด้วย มีทรายพื้น
ทำไมมันไกลอ่ะ
ลานวัดจะเป็นทรายวัดสวยไหมครับอองตอง สวยไหมสวยไหมน้องน้องสวยไหมวัดทุ่งเกวียนสวยไหม เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นวัด เราสังเกตตรงลานวัดนะครับลานวัดก็จะเป็นพื้นทรายนะครับ เป็นวัดโบราณ
ครับตอนนี้เรากับปลา เพื่อนๆนะครับมาถึงวัดตุ้งเกวียนแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเพิ่นจะมีการจัดงานนะครับ อันนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มาเตรียมสถานที่กันละนะครับเพิ่นก็มาเตรียมสถานที่กันมีแสงสีไฟ สวยสดงดงามแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่า วัดตุ้งเกวียนแล้วเนี่ย มันมาน้อยหน้าผาอยู่ละแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นมีความฮักความสามัคคีกันตัวนะครับ เนี่ย พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็มาช่วยกันแต่เจ้าเลยมา ทำซุ้มทำที่ขายอาหารการกินนะครับ แสดงว่าเจ้าวาดเปิ้ลมีความเมตตากรุณานะครับต่อชาวบ้านให้ชาวบ้านได้แบบ มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็อาจจะเป็นรายได้เข้าหมู่บ้านตัวนะครับวัดอยู่ได้บ้านอยู่ได้นะครับนี่เป็นวัดที่ดีวัดหนึ่งเลยนะครับ ของไทยเฮานะครับ ควรรักษาประเพณีอันงดงามนี้ไว้นะครับ พี่น้องคนใดท่านใดนะครับ อยากจะมาแอ่วงาน เทศกาลลอยกระทงนะครับก็ลองมาแวะเวียนมาแอ่วที่นี่ได้นะครับ31 ตุลาถึง1 พฤศจิกายน 2563 นะครับ คนอาจจะนักน้อยเนอะเตรียมมาเจ้าจะได้มีที่นั่งที่ยืนนะครับ มีการละเล่นหลายอย่างเลย ผมถ้ามาได้มาว่าลูกน้อยเนาะรอลูกใหญ่ก่อนก้อยปลามาแหม 2-3 ปีเนาะปี2 ปีก็ปลาเพื่อนๆมา ที่นี่กันนะครับ คลิปนี้เราก็ปิดคลิปกันที่วัดนี่เลยนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็ มีความสุขกับครอบครัวนะครับมีความสุขกับเพื่อนฝูงแล้วก็ รักษาสุขภาพรักษา ร่างกายให้ดีนะครับเพราะว่า เทศกาลปีใหม่เมืองของเราเนี่ยมันจีปะทบกันนะครับก็ระวังฟืนระวังไฟตัวนะครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ออกจากวัดตุ้งเกวียนมาแล้วนะครับ ก็ ลองปั่นเข้ามาตางสะเมิงดูนะครับ วิวทิวทัศน์เปิ้นก็สวยสดงดงามนะครับ อย่างที่หันเนี่ยนะครับ ก็เลยถ่าย มาให้เพื่อนๆได้เป็น ของแถมท้ายคลิปนะครับ อันนี้เป็นของว่าวัดโลหะปราสาทเนี่ยอยู่ปลายยอดดอยปุ้นนะครับโลหะปราสาทแล้วมีวัดน้อยๆอยู่ก่อนตั้งขึ้นเนี่ยจัดงามนะครับ ตอนนี้เปิ้นก็ ไปวัดกันเนาะ ถ้าจะเป็นวันศีลนะคนก็จัดหนักนะครับ วัดนี้ก็งามครับ ลองเสิร์ชใน Google ว่าโลหะปราสาทดูนะครับ อยู่ตังบนปุ้น วัดสวยครับน่ามาแอว